วันนี้พาทุกท่านมา ที่โบราณสถานที่ชื่อว่า วัดตะแบกคู่ครับ ที่ได้ชื่อว่าวัดตะแบกคู่เนื่องจากในช่วงที่เข้ามาบูรณะ ของกรมศิลป์ ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร ด้านหน้า ของกำแพงแก้ว ของโบราณสถาน มีต้นตะแบกอยู่สองต้นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อว่า วัดตะแบกคู่ นี่คือมุมที่ มองจากด้านหน้าทิศตะวันออก ของกำแพงแก้วที่ล้อมรอบในส่วนที่เป็น วิหารนะครับ เมื่อเราเดิน จากทิศตะวันออกเข้าไป ผ่านประตูที่เป็นส่วนหนึ่งของกำแพงแก้วนะครับ ด้านหน้านี้เรียกว่า กำแพงแก้ว วัสดุหลักที่ใช้ ในการก่อสร้างทั้งหมด ของโบราณสถานก็คือศิลาแลง เมื่อเดินผ่านกำแพงแก้วเข้ามาก็จะเห็นส่วนที่เป็นมุกด้านหน้าที่ยื่น ของวิหาร เป็นมุกยื่นลักษณะมุกยื่นแบบนี้จะ คล้ายกันแบบนี้แล้วมีบันไดทางขึ้นทางเดียวแบบนี้จะพบเห็นอีกวัดหนึ่งครับ ที่ลักษณะคล้ายกันก็คือ ที่วัดกรุสี่ห้องครับ เราจะเห็นเสาในส่วนของมุกนะครับ เมื่อเดินขึ้นบันได ส่วนของวิหาร ครับก็จะค่อยๆเผยส่วนบนมีเสาที่ สูงอยู่ต้นหนึ่งนะครับที่ยังคงเห็นส่วนที่เป็นปูนโอบ ครับ วัดตะแบกคู่มีอายุอยู่ราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นะครับ หรือเทียบปีพศก็คือพศหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ถึงปี สองพันสองร้อย นะครับ ให้ชมเสาต้นนี้ที่ยังเห็นรอยปูนโอบด้านในจะเป็นเขียงศิลาแลง ที่วางซ้อนๆกัน ใน ด้านซ้ายมือเมื่อเรายืนอยู่บนวิหารก็จะเป็นอาสน์สงฆ์นะครับ ยาวๆในโซนนี้เรียกว่าอาสน์สงฆ์ ที่นั่งสำหรับพระสงฆ์ในการประกอบพิธี ด้านบนวิหาร เมื่อเดินเข้ามาตรงกลางวิหารเราจะ เห็นฐานชุกชีฐานที่ ใช้ในการประดิษฐานองค์พระพุทธรูปที่อยู่ตรงกลางวิหาร ที่วัดตะแบกคู่มีความพิเศษอย่างหนึ่งครับก็คือ พบว่า ส่วนของ ฐานชุกชีนะครับ มีพระพุทธรูปหินทรายอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้คือส่วนพระพุทธรูปหินทรายเมื่อเปรียบเทียบกับด้านหลังที่เป็นโกลนศิลาแลงของพระพุทธรูป พระพุทธรูปหินทรายจะพบเห็นอยู่สามวัดนะครับ มีที่วัดตะแบกอีกวัดหนึ่ง แล้วก็วัดเสมางามที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติกำแพงเพชรอีกที่หนึ่งนะครับ ที่บริเวณวัดตะแบกคู่ ด้านบนวิหารมีต้นไม้ขึ้นด้วยนะครับ ยังไม่มีการนำออก ครับ ยังไม่มีการตัดออก เราก็จะเห็นสภาพ ที่เป็นเหมือน โบราณสถานทิ้งร้างนะครับ ให้ได้ชม โดยเฉพาะช่วงนี้มี ใบไม้ร่วงโดยรอบนะครับ ผมเดินอ้อมมาด้านหลังให้ได้ชมมองกลับไป ทางด้านหน้าวัดนะครับ เมืองกำแพงเพชรก็เป็นเมืองศิลาแลงครับ ใช้ศิลาแลงเป็นหลักในการ สร้างไม่ว่าจะเป็นโกลนศิลาแลงพระพุทธรูปนะครับ หรือ การสร้างวิหารก็จะใช้ศิลาแลงเป็นหลัก ด้านหลังของวิหารก็ยังคงเป็นมุกยื่นเหมือนด้านหน้านะครับ มีบันไดลงสองทาง ด้านหน้ามีบันไดขึ้นหนึ่งทาง ความพิเศษของที่วัดตะแบกคู่ก็คือด้านหลังของวิหารจะ ไม่มีเจดีย์ประธานตั้งอยู่นะครับ เพราะว่าผังปกติจะมี วิหารตั้งอยู่ด้านหน้า เจดีย์ประธานตั้งอยู่ด้านหลังในแนวแกนตะวันออกตะวันตกครับ อย่างที่ วัดตะแบกคู่ ไม่มีในส่วนของ เจดีย์ประธานนะครับ ในฝั่งทิศตะวันตกและทิศใต้จะเห็นฐานของศาลาอยู่จำนวนมากนะครับ ศาลาและก็กุฏิ กระจายอยู่จำนวนมาก แล้วก็ฝั่งทิศใต้ก็จะมีบ่อน้ำ ครับ ตะวันตกก็จะมีบ่อน้ำนะครับ ให้ชมมุมนี้ที่เห็น ขวามือจะเป็นกำแพงแก้วนะครับ แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นส่วนที่เป็น ฐานบัวคว่ำบัวหงาย แล้วก็มี ลูกแก้วอกไก่ ที่เป็นส่วนของ ฐานของวิหารนะครับ อกไก่ก็คือส่วนที่เซ็นสันนูนขึ้นมานะครับ มองมุมนี้จะได้เห็นโบราณสถานวัดตะแบกคู่ที่ชัดเจน มาเช้าๆจะได้แสงประมาณนี้นะครับ แสงจากทิศตะวันออกมาตะวันตก ได้ยินเสียงธรรมชาติเสียงนกร้อง ให้สมาชิกได้ชมมุม เช้าๆของวัดตะแบกคู่กันครับ หลังคาของวิหารในอดีตนั้นจะเป็นเครื่องไม้นะครับ ซึ่งผ่านกาลเวลาพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มาก็ ผุพังไปหมดแล้วนะครับ จึงเหลือเฉพาะฐาน ที่เมืองกำแพงเพชรมรดกโลกจึงเป็น โบราณสถานจึงเป็นเหลือเฉพาะฐานที่เป็นศิลาแลงเป็นส่วนใหญ่นะครับ เมื่อเดินออกไปด้านหลัง ครับ ในส่วนที่เป็น กำแพงแก้วออกมาด้านหลังเราจะเห็นมีบ่อน้ำ ครับที่เป็นบ่อศิลาแลงอยู่บ่อหนึ่ง ครับมุมนี้คือ ส่วนที่เป็นบ่อศิลาแลงนะครับ ปัจจุบันก็ไม่มีน้ำหลงเหลืออยู่ผมเทียบเคียงตำแหน่งให้ดูนิดหนึ่งนะครับ มุมนี้จะออกมาทางทิศตะวันตก ของโบราณสถาน ปัจจุบันป่าไม้ก็ได้รับการอนุรักษ์ไว้ ร่มรื่นสวยงามนะครับแต่ละฤดูก็จะมีอารมณ์แตกต่างกันไป เมื่อเดินมาทาง ตะวันตกออกมาทางทิศใต้นะครับ ก็จะเริ่มมองเห็นฐานของศาลา ฐานของกุฏิจำนวนมากนะครับ ผมกำลังพาท่านเดินอ้อมรอบๆพื้นที่ ของวัดตะแบกคู่ ครับเราจะเห็นบางส่วนที่เป็นเสา ของศาลา แล้วก็จะมี พื้นที่ที่เป็นส่วนของ กุฏิสงฆ์นะครับ จะได้เห็นบรรยากาศโดยรอบเผื่อ วางแผนมาท่องเที่ยวที่ เมืองกำแพงเพชรนะครับ ส่วนนี้เรียกว่าเป็นส่วนที่เป็นของกุฏิสงฆ์นะครับ ห่างออกมาไม่ไกลมองไกลๆฝั่งโน้นคือส่วนที่เป็นวิหารนะครับ จะเห็นมีบ่อน้ำ ที่อยู่ด้านข้างกุฏิ ใช้ในการอุปโภคนะครับ ชำระกาย เป็นเหมือนสองห้องนะครับห้องนี้เป็นห้อง ชำระกายแล้วก็มีบ่อน้ำอยู่ด้านข้าง ครับนี่คือ เรื่องราวของวัดตะแบกคู่นะครับ ที่นำมาให้ทุกท่านได้ชม มีข้อสังเกตจาก อาจารย์นักโบราณคดีหลายท่านบอกว่า วัดที่อยู่ใกล้ๆกันอีกวัดหนึ่งชื่อว่าวัดเพการาม อาจจะเป็นวัดเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมยังเดินอยู่ในพื้นที่ที่เป็น พื้นที่ของวัดตะแบกคู่นะครับ ตอนนี้เดินผ่านส่วนที่เป็นศาลา ฐานของศาลานะครับ เดินเข้าไปใกล้ๆส่วนที่เป็น พื้นที่กำแพงแก้ว เพื่อที่จะเทียบเคียง บริเวณวัดที่อยู่ต่อกันอีกวัดหนึ่งชื่อว่าวัดเพการาม อาจารย์บางท่านก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นวัดเดียวกัน ครับ ตอนนี้ให้ได้ชม ร่องรอยปัจจุบันนะครับที่มีต้นไม้โอบศิลาแลงอยู่ตรงนี้ เป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยงามนะครับ ของวัดตะแบกคู่ ด้านหน้าของ วิหาร ห่างออกมาประมาณ สักประมาณห้าสิบเมตรนะครับ จะมีส่วนที่เป็นอุโบสถ แต่ถูกระบุว่าเป็นอุโบสถของวัดเพการาม ส่วนนี้นะครับ เป็นอุโบสถของวัดเพการามที่ มี ฐานของใบเสมา ปักไว้ทั้งหมดแปดจุดนะครับ ส่วนนี้ สันนิษฐานว่าเป็น อุโบสถของวัดเพการาม แต่ด้วยความที่ ตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกัน อาจารย์บางตำราอาจารย์ท่านก็ เชื่อมโยงระบุว่าเป็น วัดเดียวกันกับ วัดตะแบกคู่นะครับเป็นพื้นที่เดียวกัน ผมเลยนำมาให้ชมคู่กันนะครับตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ที่ถูกระบุว่าเป็นวัดเพการาม โดยที่ส่วนที่ชมอยู่นี้ เป็นอุโบสถเนื่องจากมี ฐานของใบเสมาแปดจุด ครับ ที่ผูกพัทธสีมา เป็นอุโบสถ ด้านบนก็มีฐานชุกชี นะครับ มีกำแพงล้อมรอบ กำแพงแก้วล้อมรอบ เมื่อเดินทะลุออกไปด้านหน้า จะมีกลุ่มของเจดีย์ ครับเป็นเจดีย์ราย เจดีย์องค์เล็กองค์ใหญ่ผสมผสานกันอยู่ในเขตกำแพงแก้ว ครับ ของวัดเพการาม เมื่อเราดูพื้นที่ทั้งหมดเชื่อมโยงกันระหว่างเพการามวัดเพการามกับวัดตะแบกคู่ ถ้าเชื่อตามแนวคิดที่ว่าเป็นวัดเดียวกันก็เป็นไปได้ว่าส่วนนี้คือส่วนที่เป็น เจดีย์ประธานที่รวมมาไว้ด้านหน้าทั้งหมด ไว้ในกำแพงแก้ว ด้านหลังคือวิหารตรงกลางคืออุโบสถ ครับถ้าคิดตามแนวคิดนี้ก็จะ เป็นลักษณะ วัดเดียวกันนะครับ แต่ถ้าแยกเป็นคนละวัด ที่นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ เราจะเห็นลักษณะของเจดีย์ประธาน ที่อยู่ภายในขอบเขตกำแพงแก้วนะครับเจดีย์รายนะครับ มีหลายๆองค์ แล้วก็มีส่วนที่ มีการปักเสาศิลาแลงไว้โดยรอบ ตรงนี้สันนิษฐานว่าเป็น โพธิมณฑลนะครับ ใช้ในการปลูกต้นศรีมหาโพธิ์ ครับเป็นพื้นที่ ปลูกศรีมหาโพธิ์ซึ่งในช่วง พุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด แนวคิดเรื่องสัตตมหาสถาน หรือสถานที่เจ็ดแห่งที่พระพุทธองค์เสด็จไปหลังปรินิพพาน หลังตรัสรู้ขออภัยครับ ก็จะ มีเรื่องของ โพธิมณฑล ครับหรือสถานที่ ในการปลูกต้นศรีมหาโพธิ์อยู่ด้วยนะครับ นี่คือพื้นที่ส่วนที่เป็น โพธิมณฑล ของวัดเพการาม ก็ตั้งอยู่ในแนวแกน ตะวันออกตะวันตก แต่ก็จะ ไม่ตรงกับแนวแกนของวิหาร ของวัด ตะแบกคู่นะครับ เฉียงเฉียงออกมาเล็กน้อย จะเห็นมีเจดีย์ลาย สามสี่ องค์นะครับ อยู่ภายในพื้นที่กำแพงแก้วส่วนนี้ ในส่วนของวัดเพการามเองก็มี บ่อน้ำครับเป็นบ่อศิลาแลง บ่อนี้ก็เป็นบ่อที่มีความลึกอีกบ่อหนึ่ง ลึกแล้วก็ มีชั้นศิลาแลงหนานะครับ และทั้งหมดนี่คือเรื่องราวของสองวัดครับ วัดตะแบกคู่กับวัดเพการามที่ตั้งอยู่ติดกันในเขตอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรนะครับ นำสองวัดมาเชื่อมโยงให้ท่านได้ ชมร่วมกัน เพราะมีการสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นวัดเดียวกันในบางตำรา บางตำราก็ ระบุว่าเป็นคนละวัดนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวของโบราณสถานมรดกโลกกำแพงเพชร จะนำมาให้ทุกท่านได้ชม ต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ